โอเค ตอนนี้เหมือนเราจะได้มา เหมือนเราจะน่าจะถึงฐานทัพ Skibidi แล้วแหละ ที่เราสังเกตมาไว้อะโอเค นี่แน่ๆ เปิดยังไงวะ มันต้องมีปุ่มสิ ขอลองไปหาปุ่มตรงนู้นแล้วกัน อันนี้ปุ่มอะไรวะ ลองกดดิ เสียงอะไรวะ ช่างมาเถอะ ปิดดีกว่า ตึ๊ก เสียงอะไรวะ ประตูมันก็ไม่ได้ปิดเปิดอะไรนะ แล้วมาเสียงอะไร ช่างมาเถอะ บอกเจ้าน้องแมวดีกว่า แล้วจะบอกยังไงวะ ปิดสิวะ อย่างนี้เราต้องหาวิธีบุกเข้าไปเองแล้วสินะ Skibidi อุ๊ยไม่นั้นเราต้องรีบไปแอบแล้วแอบตรงไหนดีวะ อุ๊ยลื่น งั้นก็เนียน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 เป็นหุ่น หุ่นตรงนี้แล้วกัน เนียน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 เอาไว้เนียนเนียนติดกำแพงไว้ Skibidi Skibi Skibidi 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 Skibidi. ทุกคนเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม ประตูลับจริงด้วย แต่มันเปิดยังไง เปิดไม่ออก มันน่าจะต้องใช้ภาษา Skibidi แน่เลย แต่มันก็ต้องมีอีกวิธีหนึ่งสิที่เราจะทำได้ อย่างนี้กลับไปบอกน้องแมวกับน้องลาดีกว่า